ทุกๆอย่างทุกๆก้าวเดิน ทุกๆเส้นใยทุกๆวันน่ะเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ ก็เหมือนกับทุกๆวันเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ต้องทำงานเลยมันเป็นความสุขอะค่ะ อำเภอหนองบัวแดงเนี่ยเป็นอำเภอที่มีหุบเขาล้อมรอบทำนาได้ปีละ1 ครั้ง หลังจากทำนาเนี่ยพี่ป้าน้าอาพี่อุ๊ดเนี่ย ไปทำงานก่อสร้างหมดเลยพ่อไปทางแม่ไปทางสถาบันครอบครัวหมายถึงว่าครอบครัวเขาไม่ค่อยอบอุ่นไง ถ้างั้นเราก็มาพายายๆทอผ้าเถอะ มื่อนี้แล้วป่ะ โอ้ยคนหลายคนมารวมกันไม่ง่ายเลยอะกว่าจะมาวันนี้นะน้ำตาเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นหลายปี๊บนะ <laughs> คือเราต้องยอมรับว่าชุมชนเนี่ยมันอ่อนไหวง่ายพอมีงบประมาณมาก็ทะเลาะกันอะมันก็เลยกลายเป็นว่าชุมชนเองเนี่ยมีความไม่สามัคคีกันเกิดขึ้นละ ก็ให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยทำงานตามความเหมาะสมของหมู่บ้านด้วยนะคนอีสานเขาเอิ้นเปิงบ้านไหม คนมัดหมี่ถนัดมัดหมี่มันจะออกมาสวยเนาะ คนถนัดทำเส้นก็จะทำเส้นได้สวยคนถนัดอันไหนก็ทำอันนั้น มัดหมี่สวยทอผ้าสวยย้อมสวยทำเส้นสวยผ้าเราออกมาก็สวย ส่วนใหญ่ดีไซเนอร์จะเป็นคนบอกหรือลูกค้าเป็นคนบอกเราแล้วพี่อุ๊ดก็มาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งเพราะพี่อุ๊ดเป็นคนทำการตลาด สมาชิกของพี่อุ๊ด180 คนนะกระจายไปทั่วค่ะ3 ตำบล8 หมู่บ้าน เริ่มแต่เส้นใยเนาะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะอยู่บ้านนาทุ่งใหญ่พื้นที่ภูมิอากาศเขาจะอยู่ตีนเขาเขาก็จะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมได้ค่อนข้างได้ผลผลิตดีแล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านกุดชุมแสงกลุ่มนี้ถนัดที่จะทอจะให้มายอมก็ไม่ทำจะให้ปลูกเลี้ยงไหมอะไรเงี้ยไม่เอาอันนี้ก็คือกลุ่มทอผ้า แล้วกลุ่มบ้านลาดใต้กลุ่มนี้เหมาะที่จะปลูกฝ้ายเพราะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ทำเรื่องมหาบุญจุลกฐินหมู่บ้านนี้ก็จะปลูกฝ้ายเยอะมาก ให้เขาทำงานที่เขารัก แล้วก็มีความสุขพอทำไปได้ประมาณสัก10 กว่าปีมาเนี่ยเราก็เลยมองออกว่าเงินก็กลายเป็นเรื่องรองแล้วคือทำงานที่เรารักทุกๆวัน เท่ากับเรามีความสุขทุกๆวันในงานที่เราทำ
มีความสุข ถ้ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดนี่ก็คือจักสิไปเฮ็ดหยัง หาย่างอ้อมบ้านอยู่ซื่อๆ
บ่ได้ท้อทุกวัน <laughs> เอาเฮ็ดอาหารเสริมนะ เพราะการว่าซอยเหลือครอบครัว ลูกพิการเป็นใบ้เป็นพิการแล้วก็ป่วย ก็เลยท้อผ้าพอได้ดูแลนะ
ทำไมมีแต่คนแก่เด็กๆไม่มาทำเหรออะไรอย่างเงี้ยหาคำตอบให้ไม่ได้เลยอ่ะพี่อุ๊ดก็พยายามเหมือนกันว่าทำยังไงเด็กๆจะเข้ามามีส่วนร่วมอย่างนักเรียนพี่อุ๊ดก็เปิดโอกาสให้นะคือเรามีแปลงของเราด้วยปลูกพืชให้สีนะคะพอเด็กๆมาเห็นก็จะนี่คือดอกฝ้ายคือต้นนี้ปลูกไว้แล้วก็ให้สีอะไรอย่างต้นกระบอกให้สีกากีต้นเพกาให้สีเขียวเขได้ให้สีเหลืองพี่อุ๊ดก็เลยทำของพี่อุ๊ดเนี่ยเป็นเหมือน มันเป็นโรงเรียนสิ่งทอนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าพี่อุ๊ดได้ออเดอร์โหออเดอร์เยอะมากอะ ทำไงดีพอมาหายายยายบอกว่าบ่เฮ็ดดอกไปดำนาไปรับจ้างเกี่ยวเข่า ตายแล้วไม่มีคนทำให้อ่ะ พี่อุ๊ดก็เลยมาลงนาด้วยเลย รับออเดอร์น้อยลง ก็กลายเป็นว่าพอเราทำนาไปเราก็มองเห็นว่ามันเป็นวิถีชีวิต คนอีสานนี่ถือว่าการมีข้าวอยู่ในยุ้งฉางเนี่ยคือว่ามันเหมือนมีเงินในออมสินแล้วว่า คือไม่ต้องซื้อข้าวกินอ่ะ นี่คือสิ่งที่อูดมองเรื่องปัจจัยสี่คือมีความมั่นคงด้านอาหารการกินคือมีคลังอาหารแล้วทุกคนก็มีความสุข ไม่ต้องดิ้นรนน่ะไม่ต้องรีบทอผ้าแบบหูดับตับไหม้อะนะ มาวันนี้ศาสตร์ของพระราชาและปัจจัยสี่ที่เราตั้งไว้นะ มันออกมาทำให้กลุ่มเราเนี่ยเห็นชัดเจนมากเลยว่า มันจะต้องใช่เลย มันคือสิ่งที่ชีวิตมันมีความสุขเมื่อมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในเป็นพื้นฐานแล้วอะ